พี่น้องที่อยู่ภายรอบนอกครับเดินทางมาถึงแล้วซื้อบัตรซื้อตั๋วด้านในกันได้เลยครับตอนนี้ครับป้าดพี่น้องมากกันหลายแล้ว
เพลงอื่นก็ได้จ้ะ
ส่วนเข้ามาแล้วนะครับท่านที่เข้ามาแล้วอย่าลืมนะครับไปที่สุกวนขนอ
ครับ ครับผม
นะครับเพียงแต่ไปชิมอ่อมนัว
โอ้
ท่านก็จะได้รับนะครับขนมก้อน ฟรี1 กล่อง
ไม่ได้ซื้อสักบาทเลยเพียงเข้าไปสอบถามดูชิมดู
ไม่ซื้อครับวันนี้ มาหอดเนี่ยมีแต่แจกพี่น้องอย่างเดียวเนาะนะครับกับเครื่องดื่มโสมโอทีพี่โดมเป็นไงหมดหรือยัง
ครับ
ยังเหลืออยู่นะครับใครที่ยังเข้ามาที่หลังแล้วยังไม่ได้นะครับเดินไปที่บูธงานครับหนุ่มหล่อสาวสวยของเรายืนอยู่นะครับแจกฟรีนะครับแจกฟร
โสโมที โสีโมทีก็ยังเหลือขนองก็ยังเหลือนำไปติดบ้านติดครัวไว้คู่บ้านคู่ครัว
จ้า ยางไปพี่น้องยางไปที่บูธงานมีแต่แจกนะครับ
ครับ บ่ได้ซื้อจากบาทพี่น้องมีโอกาสไปแล้วเอา
บ่าวคนแรกก็แหกอกหักก็เหตุการณ์หักโอ้ได้ก็ได้หากพี่น้องโตนสักเบิดใจสิอวยคืนจังใด ละน้อ บาดนี้
ร่องไปหาวนอนแล้วประเดี๋ยวนี้เอา
เบิดหน่วยไล่แดหัวใจ ที่ยกให้อายไปคันไป ยอง บ่สนคำไผดึงจองตับเดียวเลยน้องคือหักเป็นหัก เลขพันบ่ออกโตกาไอายมีคนไม่แบบบ่คือกันคักอายแค่มาตัวให้หัก ได้ใจแล้วอายก็แซวหนี งายทองปังงา ปานผู้กองนานหมอลำใจถึกอายเอาตีนยำบุญบ่ยังมองดี ผู้บ่าวคนแรกกะแหกอกหักกะเหตุการณ์คักโพดอายก็ได้หากพี่น้องโดนสักเบิดใจสิอวยคืนจังใดและน้อ บัดนี้คือน้ำอายอำลำอำลำว่าอายสิแม่นลูกเคยแม่พุ่นตี อายละปีดผ้ากันอย่างนี้โอ้ ยทิมน้องเสือ หงายท้องปังงา ปานผู้กองหน้าฮ้านหมอลำ ใจถืกอ้ายเอาตีนย่ำ หมุนบ่ยั้งหม่องนี้ ผู้บ่าวคนแรกกะแหกอกหัก กะเฮ็ดกันคักโพด อ้ายกะได้ ฮักที่น้องโตนสักเบิดใจ สิอวยคืนจั่งใดละน้อบัดนี้ คิดนำอ้ายอำลำอำลำ ว่าอ้ายสิแม่นลูกเขยแม่พุ้นติ อ้ายละผิดว่ากันอย่างนี้ โอ้ย ถิ่มน้องสาย ผู้บ่าวคนแรกก็อกหักเลย โอ้ย คือเสียใจแท้น้อ
ขอบคุณครับ ขอบคุณอาจารย์นักดนตรีนะครับ ช่วงเวลาที่จากนี้ไปฮอด 3 ทุ่ม เดี๋ยวพักผ่อนตามอัธยาศัยก่อนนะครับ ดื่มน้ำปัสสาวะสักครู่หนึ่ง
เอา ก็ว่าซั่น
ฮะ
มีดิ มะพร้าวมีซิงค์ มีแอลคาร์นิทีน
อย่าลืมนะครับ ซุปก้อนคนอร์นะครับ ยังแจกฟรีอยู่ เพียงแต่ท่านเดินไปชิมอ่อมนัวของเรานะครับ ทีมงานของเฮาเห็นว่าใส่คนอร์แล้วมันเป็นจังใดแน่นะครับ วันนี้มาฝากท่านนะครับ เพียงแต่ท่านเดินไปชิม เราแจกฟรีทันที หรือใครที่มีเฟซบุ๊กนะครับ ไปถ่ายรูปคู่กับรถคันนี้ รถซาเล้งคันนี้ล่ะ
แม่น
ถ่ายลงเฟซแค่นั้นนะครับ แล้วท่านก็เพียงแต่ท่านโพสต์ลง สมมุติที่ใส่เกียร์ มันบ่แม่น มันสิคนละอย่างหาเว้า <laughs> เพียงแต่ท่านถ่ายภาพลงเฟซนะครับ เราจะแจกปลาร้า 1 ขวด นอกจากนั้นถ้าท่านสามารถเฟซที่ท่านบ่ลบ ถ้าท่านไม่ลบเฟซนะครับ วันที่ 30 มิถุนาแจกทอง
แจกทองอีก
แม่น ที่สุ่มเข้าไปในเฟซนะครับ ที่ท่านแชร์ เราก็จะแจกทองอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับซุปก้อนคนอร์ เพราะนั้นเฮามีแต่ได้กับได้พี่น้อง มาวันนี้เราแจกฟรี มาโปรโมทสินค้าให้กับพี่กับน้องนะครับ นอกจากนั้นเครื่องดื่มโสมโอทีก็ยังเหลืออยู่ ใครที่มาทีหลังที่ยังไม่ได้ หรือทางเจ้าหน้าที่นะครับ สามารถเดินไปรับได้เลยนะครับ กับเครื่องดื่มชูกำลังโสมโอที แจกฟรีนะครับ แจกฟรี มีจำนวนจำกัด หมดแล้วหมดเลย บัดสิว่ามาฮอด มีเสียบัตรเข้ามาคือกัน คือบ่ได้ มันบ่แม่นเด้ เราแจกนะครับ เราแจก นอกจากนั้นครับ สบู่สมุนไพรอิงออน สามก้อน สามก้อนใหญ่บวกอีกสามก้อนน้อย เซตนี้อยู่ที่ 154 บาท
ใช่
แต่วันนี้
พิเศษ
ขอเพียง 50 คน 50 ท่านเท่านั้น
ครับ
นะครับ เรา
ในราคา
100 บาท
ครับผม
หมดแล้วหมดเลย เดี๋ยวขออนุญาตงดใช้เสียงบนเวทีแห่งนี้ส่วนท่านคณะกรรมการนะครับ
ครับผม
จากนี้ถึง 3 ทุ่มเป็นเวลาของท่านนะครับ ถ้าท่านใช้เวลา คุยกับพี่กับน้องโดนกับเรียนเชิญได้เลยนะครับ เพราะจากนี้ถึง 3 ทุ่มจะเป็นเวลาของท่านหลัง 3 ทุ่มจะเป็นของทีมงานนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตงดใช้เสียงบนเวที รอเพียงคณะกรรมการเท่านั้นครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
เขาแกล้ง ช่วยด้วย ศิลปินแกล้งเขา ใช่เลย พี่มาเป็นแกล้ง
แล้วรถเมล์ไม่ได้เป็นศิลปินเหรอ
เอาเห็นเหรอแม่